มันตายแล้ว
อะไรคะ
โคอินุมันตายแล้ว รู้จักไหมโคอินุ
รู้จักโคอินุไหมคะ
ใครนะคะ
โคอินุค่ะพายุอะค่ะ
ตายแล้ว
โคอินุมันตายแล้วเลยน้ำไม่ท่วม ถ้าโคอินุไม่ตายเนี่ยมันเสร็จ ท่วมแล้วท่วมอีก นี่พอดีโคอินุมันตายเสียก่อน มันตายอยู่ที่เกาะไหหลำ มันมาได้แนวอยู่ มันเฉียดจีน มา แต่มันมาตายเสียก่อน มาตายที่เกาะไหหลำ แต่มันไม่ตายนะเฮ้อ แต่โคอินุไม่ตายเสียก่อนนี่กัน ดูไม่เบื่อ
ลืมไปเลยว่ามีใคร
มันจึงหนีเข้ากุฏิ เพราะมันกลัวบักอาง มันกลัวบักอาง เคยเห็นมันบักอางกินมันอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนึกได้หรอ งูที่เป็นป้องๆแบบนี้ แต่ตัวนั้นตัวสักขนาดนั้น ยาวสัก2 วา มันกินอยู่หน้ากุฏิ มันเจอบักอาง มันวิ่งหนีบักอางบักอางวิ่งไล่ งับ พัน งับกลางตัวเลย บักอางมันอาศัยมีพิษ มันมีลายที่มัน ที่แรกนึกว่าเป็นบักอาง แต่มันวิเคราะห์ดูเอ้ามันมีลายป้องมันไม่ใช่บักอาง มันน่าจะเป็นงูชนิดหนึ่ง มันจึงหนีเข้ากุฏิกุเตะเพราะว่ามันกลัว บักอาง มีข่าวใหม่ วันนี้1 วัน จะมีเด็กไร้ที่อยู่อาศัย จะเป็นเด็กพลัดถิ่น ประมาณ10,000 คนใน1 วัน เกิดจากอะไร เกิดจากพ่อแม่ต้องย้ายถิ่นฐาน ในอาชีพที่ไม่พอกิน อาชีพที่ทำเดิมอยู่ไม่พอกิน เลยต้องพาลูกเต้าเหล่ากออพยพ ใน1 วันนี้จะมีประมาณ10,000 คน ที่ต้องพลัดพรากจาก ที่อยู่ที่อาศัยไป ทำมาหากินที่อื่น แล้วกลายเป็นเด็กพลัดถิ่น กลายเป็นเด็ก ที่ไม่มีที่พึ่ง อันนี้ไม่ใช่เด็กไม่มีที่พึ่ง มันเป็นพ่อแม่ไม่มีที่พึ่งมากกว่า เกิดจากพ่อแม่ เกิดจากพ่อแม่ เกิดจาก สังคมชั้นต่ำ เกิดจากไม่ได้เตรียมตัว มันต้องมีการเตรียมตัว มีการวางแผน นี่ทำแบบไม่มีแผน พอไม่มีแผนแล้วบัดนี้ก็ กลายเป็น โลก ลามไปกลายถึงเป็นเด็กขอทาน เพราะไปอยู่ในศาสตร์ที่มันต่ำ ไม่แสวงหาศาสตร์ที่มันสูง เราไปศึกษาเล่าเรียนในศาสตร์ที่มันต่ำ เราไม่ไปศึกษาเล่าเรียนในศาสตร์ที่มันสูง ในศาสตร์ที่มันต่ำก็คือ พวกศาสตร์ต่างๆในโลก มันมีหลายศาสตร์ ศาสตร์ในโลกล้วนแล้วตั้งแต่เป็นศาสตร์ที่ต่ำ ไม่เหมือนกับทางพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์นี้พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง โลกวิทู รู้แจ้งโลกนะ ท่านก็บอกหลักสูตร สำหรับที่จะให้รู้แจ้งนั้นได้ อย่างเอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา ใครก็ตามที่มาดำเนินอยู่ในกาย ในเวทนาในจิตในธรรม ให้มาตั้งต่อ ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม ให้เอาใจเข้ามาจดจ่อ ภายใน7 ปี 7 เดือน 7 วัน หรืออาสนะที่กำลังพิจารณาอยู่ จะแจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ขั้นต่ำ จะได้เป็นพระอนาคาพร้อมทั้งอภิญญา รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลาย ขั้นสูง จะได้เป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ ปฏิสัมภิทาญาณก็คือเป็นผู้รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งมวลบัด ไม่มีสิ่งไหนที่จะปิดบัง พระปฏิสัมภิทาญาณ นั่นเป็นศาสตร์ที่ รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลาย แต่พวกเราไปหาศาสตร์ที่มันต่ำ ไปศึกษาในมหาวิทยาลัยไปศึกษาในอะไรต่ออะไรต่างๆ ไม่มาศึกษาในศาสตร์ที่มันสูง พอไม่มาศึกษาในศาสตร์ที่มันสูงก็ได้แต่ความโง่ ได้แต่ไปศึกษาตามศาสตร์พญามาร ไปศึกษาตามศาสตร์ของพระเทวทัต ไปศึกษาตามศาสตร์ของวัชการพราหมณ์ ก็ได้แค่นั้น ทำความแตกแยกขึ้นมาในตัวเอง ทำความแตกแยกขึ้นมาในครอบครัว ถึงได้กลายเป็นเด็กพลัดถิ่น พ่อแม่ ไม่มีความรู้ ไม่มีความเข้าใจ ในภัยพิบัติต่างๆในด้านภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ถ้าคนจะฉวยโอกาส เอาเรื่องวิกฤตให้เป็นโอกาสของตัวเองก็ได้ อย่างน้ำท่วม ก็มี ทางอื่นที่จะทำ เขาเรียกว่าวิกฤตแล้วก็เป็นโอกาส นี่ภัยพิบัติ จาก ธรณีพิโรธ หรือภัยพิบัติจาก อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย โจรภัยต่างๆถ้าเรารู้จักเอาโอกาส จากมันก็ได้หมด มีสติปัญญา พอที่จะมา วิเคราะห์วิจารณ์ อย่างไฟไหม้ในออสเตรเลีย วัดพระเณรต่างๆไม่มีผลกระทบ เพราะอะไร เพราะเขามีศาสตร์ ทางพุทธศาสนา ถึงไม่มีผลกระทบในวัดต่างๆในออสเตรเลีย เพราะเขามีความรู้เรื่องวัดเรื่อง อัคคีภัย พุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้ว ในศาสตร์ต่างๆจะไม่มีผลกระทบ จากภัยพิบัติจากอะไรต่ออะไรต่างๆดูไอ้น้ำท่วมที่ถนนหน้าวัด เส้นหนึ่ง แล้วน้ำก็ไหลเข้าไปในบ้าน อดีตนายก ครึ่งเซน ไหลเข้าหน้าบ้านไหลเข้าประตู เราปล่อยทิ้งไว้3 วัน เราคิดว่าจะมีใครมีสติปัญญาพอที่ไปทำได้ไหม ไม่มี เราก็เลยพาหลวงตาลงไปทำ อาบเลือดด้วย กว่าจะเสร็จ ไอ้ เด็กที่ลงไปฝึกงานด้วยเอาจอบมาฟันขาตัวเอง ฟันจอบด้ามยาวๆจะมาถูขา มาถูที่โป้งตัวเอง ไปฝึกงานเด็กมันไม่เคยจับจอบ ไปตะกุยอยู่ชั่วโมงหนึ่ง เสร็จ น้ำไม่ท่วมแล้วเดี๋ยวนี้แห้ง เพราะอะไรเพราะเขามีศาสตร์เขามีความรู้ เขามีหลักวิชาการ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขามีหลักวิชาการ แต่เขารู้จักแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ปล่อยให้น้ำไหลเข้าจมูกตัวเอง น้ำจะไหลถึงจมูกอยู่แล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไร บ้านแถวน้ำท่วมจะเป็นบ้านคนมีอันจะกินทั้งนั้น แต่น้ำจะท่วมจมูกอยู่แล้วก็ยังไม่รู้ ว่าจะแก้ยังไง เพราะในโอกาสที่มันมีวิกฤต เราต้องรู้จักวิธีการแก้ไข วิธีการปรับปรุง ทุกอย่างมันเป็นศาสตร์ทั้งหมด มันเป็นวิชาการทั้งหมด แต่เขานั่งหลับหูหลับตาอยู่เขาไม่รู้จักวิศาสตร์ต่างๆแต่เขาแก้ไขได้ ปัญหาต่างๆฉะนั้นคนส่วนมาก ไปเข้าใจตัวเองว่าเป็นผู้มีความรู้ความฉลาด แต่จริงๆแล้วโง่ทั้งเพ ก็ดูน้ำสูงกว่าตลิ่ง5 เซน น้ำท่วมทั้งเมือง น้ำสูงกว่าตลิ่ง10 เซน น้ำท่วมไปทั้งเมือง ลองคิดกลับกันไปดูอีกทางหนึ่ง น้ำมันสูงกว่าเลน หรือน้ำมันเป็นปลาไหลที่มันจะดำไปในเลน ในห้วยหนองคลองบึงต่างๆพากันเอาถมดินลงไปเอาเลนลงไป เอาขยะลงไป ถ้าเราเอาขยะออกเม็ดหนึ่ง น้ำก็จะยุบลงไปกว่าตลิ่ง90 เซน เพราะน้ำสูงกว่าตลิ่ง10 เซน นั่นวิธีคิดของเขา ต่างกันไหมกับคนที่มีความฉลาด ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความฉลาด แต่เขาคิดเขาบอกว่าต้องเอาเลนในท้องน้ำนั่นออกไปสักเม็ดหนึ่ง เอาดินในท้องน้ำนั่นออกไปสักเม็ด ดำลงไปก็เอา ลมเป่าออกก็ได้ ทำได้ทุกวิธีทาง เอาตัวดันไปก็ได้ อย่างอาตมาไปติดอยู่ในป่า28 ชั่วโมง 29 ชั่วโมง ไปกับจันเขียน ปี26 ได้ปี26 26 27 หรือ28หลวงปู่เจี๊ยะให้ไปดูพระที่ป่วย เราก็ไปมันไม่มีทางสมัยก่อนฝนมันตก เดือนนี้นะเดือน10 เดือน10 เพ็ญผ่านไปแล้ว ไปก็4 โมงเย็น เราบอกว่าจะไปหรือจะกลับ ถ้าจะไปเราก็จะเปลี่ยนผ้า เอาผ้าจีวรออก ถ้าจะกลับเราก็ไม่เปลี่ยนผ้า เราจะไม่ช่วย กลับกันเลย เขาบอกว่าไปต่อ ไปต่อก็ไปเราก็เอาผ้าจีวรออกเปลี่ยนผ้าสบง นุ่งผ้าอาบน้ำ บางแห่ง เราลงไปนั่งในร่อง ทางถนน มันเป็นร่องน้ำ น้ำมันขังก็ไปวิทย์ให้มันแห้ง ลงไปนั่งแล้วก็ดันออกไป ดันถอยหลังไป เอาตีนดันถอยหลังไปดันถอยหลังไปลงไปนั่ง แล้วก็ ทำน้ำให้มันแห้งรถก็ไปได้ เพราะมันเป็นรถเพลาเดียว วิทย์จนแห้งเอาเลนออกจนหมด เลนออกหมดรถก็ไปได้ ทำอยู่อย่างนั้นแหละตลอดคืน จนถึง10 โมงเช้า พอ10 โมงเช้านี่ เราก็ถามว่าจะไปข้างหน้าหรือจะกลับ ถ้าจะกลับก็ เราจะยกรถถอยยกรถหมุนกลับ ยกท้ายมันแล้วก็หมุนกลับ ก็กลับตอน10 โมง กลับมาถึงตลาดนี่5 โมงมั้ง5 โมงเย็น ออกตั้งแต่9 โมงเช้า วันรุ่งขึ้น คืนนั้นทั้งคืนเราไม่ได้หลับเลย ไม่ได้หลับตลอดคืน ฉันก็ไม่ได้ฉัน เราได้ฉันเงาะไป3 ลูกมั้ง แล้วก็ทำน้ำให้มันแห้งแล้วก็รถไปได้ มันเป็นตลอดทางฝนก็ตกกลางคืน ให้โยมลายไปเอาไม้มางัดรถ ยกรถ โยมลายก็ไปตัดเอาไม้ไอ้ ลักมาโอ้โหเราแพ้ลักแบบนี้ พอเรากลับมาคันทั้งคืน พอกลับมาโอ้โหลักมันขึ้น หูนี่ หนาเท่ากับ3 นิ้วนู่นมั้ง มันกินหูกินหน้า แพ้รักทั้งสององค์ อาตมากับท่านเขียนนี่เป็นคนแพ้รัก ฉะนั้นการทำงานทุกอย่าง เมื่อเราศึกษาเมื่อเราหาศาสตร์ต่างๆที่จะเอามาทำงาน มาดำเนินชีวิตของเรา เพราะชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีค่า แล้วเราหาอีกไม่ได้ แล้วเราจะไปยังไงเราจะวางแผนยังไงกับชีวิตของเรา เราจะศึกษาศาสตร์ เพื่อ ยกตัวให้พ้นจากวัฏฏะ ถ้าเราจะศึกษาศาสตร์เพื่อยกตัวจากวัฏฏะเราก็ศึกษา พระเจ้าบอกไว้หมดทุกอย่างแล้ว โลกวิทูคือรู้แจ้งโลก รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เราจะดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเรามาศึกษาตามศาสตร์ของพระเจ้าแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีคิดมีวิธีทำทั้งหมด มีใครพูดมาก่อนไม่มีใครพูดมาก่อน ว่าโลกนี้ตั้งอยู่ได้ยังไง พระเจ้าก็พูดไปว่าโลกนี้มันตั้งอยู่ได้เพราะ มีอากาศมีอวกาศมีณอากาศ ตัวเป็นสิ่งที่หุ้มห่อโลกให้มันตั้งอยู่ได้ โดยที่มันไม่เบี่ยงหนีไปที่อื่น เพราะมันมีสิ่งที่ห่ออยู่ ฉะนั้นวิธีคิดของผู้เจ้าคิดไว้หมด หลักสูตรที่จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานผู้เจ้าก็บอกไว้ ดำเนินตามแนวทางของ โพธิปักขิยธรรม หรือดำเนินตามแนวทางของกรรมฐานห้า หรือดำเนินตามแนวทางทำกรรมฐาน ผู้เจ้าบอกไว้หมดเราจะทำอะไรบ้าง เราทำโกฏฐานใดโกฏฐานหนึ่งให้มันแจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่แค่นั้น แล้วเราก็จะแจ้งทั้งหมด รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพเปรนตุสังกปา จันโดปนาราโสยถามณีโชติ ราโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจัง จัตตารโอธรรมาวัฏันติ วันโน สุขัง ภาลัง อายุโดภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณ สุขาสดาตเมธาวีสุขังโส อายุนัตวังปรังวานังสุขันจาปฏิภาณ ทีกายุยาสวาโหติยะตา ภวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพ สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสติ ภาวตุสัพพมังการัง ขันตุสัพพเทวตา สัพพะ ภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการัง ขันตุสัพพเทวตา สัพพะ ภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต คิด